จุดมุ่งหมายที่คนส่วนใหญ่อยากมาเที่ยวมากที่สุดในญี่ปุ่น คือที่ไหนล่ะคะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาไปฟูจิกัน พวกเราเช่ารถจากโตโยต้าเลนนะคะนะคะ รับรถแถวๆสถานีอุเอโนะค่ะ เช่าเป็นเอาพาสองคันนะคะ คันหนึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด คน ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ตกคันละประมาณ เจ็ดพัน บาท ส่วนนี้ไม่รวมค่าน้ำมันแล้วก็ทางด่วนนะคะ เวลาเราขึ้นทางด่วนให้ใช้ช่องทาง อี ที ซี ค่ะ เครื่องจะบันทึกว่าเราเข้าทางด่วนตรงไหนออกตรงไหน แล้วเราค่อยมาจ่ายค่าทางด่วนตอนคืนรถกับเจ้าหน้าที่ค่ะ เราเริ่มเดินทางจากโตเกียวไปยามานาชิ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยนะคะ
ซื้ออะไรเปล่า
อยากกินเลยไหมชาเขียวร้อนโกโก้ร้อนไหม
ไปเลยดีกว่า
หน้าเหมือนหมี
อุ้ยคุยขดอุ้ย
เดี๋ยวเขารอ
ไปเราตะอุ้ยนี่ไงเขาพาเพื่อนๆไปอีกแล้ว
แต่มันต้อง
นะตัวเข้าใจตัวใหญ่
และที่แรกที่เราจะไปแวะกันนะคะ เทนคุโนะโทเรอิค่ะ
ครับ
ค่อยๆไปเด้อ
ไปตามทางปิดวีกระจกไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆแต่มันมองไม่เห็นไงมันต่ำอู้อย่าบอกว่ารถเฮีย
เฮ้ยตรงนี้ก็ ไม่งั้นนนหลบหลบเข้าตรงนั้น
ข้างหน้า อ๋อเขาก็หลบ
ไอ้เหี้ยแล้วดู
เขาหลบเราไปไม่
ไม่ได้
เฮ้ยเราเราหลบเข้านี่ดีกว่าเราหลบเข้านี่ดีกว่า ไถเข้าถนนข้างๆ หักหัก เออ เออ
มันก็ยังมีซากหิมะอยู่เนาะนี่มันตกเมื่อไหร่อ่ะหิมะ
เราว่ามันตกกลางคืนแหละแล้วมันก็พอมันไม่โดนแดดใช่ป่ะมันก็เป็นซาก
มัน เออ อากาศมันเย็นเนี่ย
ใช่แล้วยิ่ง
โอ้โอ
มันมาทางซ้ายได้อีกเยอะเออซ้าย
โอเค ไป ระวังทางโค้งนะ โอเค
เออไปเลย
ทางเล็กมาก
คือวิ่งได้คันเดียวเบี่ยงไม่ได้เลย
เออทาง
แจ่มอ่ะหนูว่าอารมณ์
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่รถใครเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่เนี่ยใจเย็นหลบตรงเนี้ยหลบตรงเนี้ย
ระวังนะ
หลบหลบหลบ
ใช่ก็ที่บอกเดินนะมันไกลนะ
น่าจะนะ
เจ๊ว่ารถบัสมันไม่น่าขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้อะเจเรารถรถ
ใช่
รถตู้เรายัง
เอาแค่เอาผ่านขึ้น
ลุ้นเลยอะ
นี่ไงที่ดาว
มายังทุลักทุเล
โอเคเลยจอดรถละ
แกงส้มมันนอนมันจะนอนเลยแกมปิ้งอย่างนี้
อีกกี่เมตรนะครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะค่อยๆขับมีที่จอด
ลงหิมะขา
ไม่เนี่ย ตู้จะจ่ายกูเนี่ย โอ้แต่มันสวยนะเนี่ย
อ๋อมันเห็นเลยข้างล่างด้วยไง ตรงเนี้ย
ระวังนะคะเจอึบ โหถ้าเราต้อง
สามชั่วโมงเลยเหรอ
ถ้าเราต้องเดินขึ้นมา
นั่งรอกับหมีได้ไหม
มีคนอุย
เหมือนหมีมากเลยลงมาเนี่ย
อ๋อตรงนั้นเขาให้ไหว้ใช่ไหมแต่ว่าจุดนี้คือจุดที่ถ่ายรูปโทษนะคะ
ไหว้อะไร
อัน อ๋อ ไม่เหมือนมีมีไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นจุดไหว้อะไรวะ
แล้วก็
โอ
แล้วก็ใส่สองเสาสิ
้ ตาดา
ได้
วันนี้ทานอันนี้ค่ะ ราเมง
ถ้าถ้าเราจะ
เจออะไรก็กินกินไป
ได้นะ เพราะว่าที่จอดรถก็น่าจะมีอยู่จอดจอดตรงนั้น อ๋อ
อ่าลืมใส่สาหร่าย ลืมสาหร่าย
ลืมใส่ ลืมใส่สาหร่าย
อันไหนอะคะเจ อ่า
อย่าลืมเชื่อด้วย รสชาติเป็นไงพอได้ไหม
ถูกจัง
จะกินทาโกะเหรอคะ ไอ้ <laughs> ปังปลาไหมล่ะ
เอาดีป่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเยนเองเหรอมันถูกจังอะ
เออจริงเอาคนละอันไหม
เมียกินทาโกะ
ใช่
มาเอามีเหรียญพอป่ะเอาอีกไหม นัดมีเหรียญให้น้องไหม มันมีกี่ไส้อะคะ
หนึ่งสองไม่เอาคัสตาร์ดเนาะ
เอาคัสตาร์ดครับ
คัสตาร์ด for three เจ๊เอาไหม
ขนมอะไร
ขนมปังปลา
ขนมปังปลาค่ะเจ
ไส้เป็นอะไรคะ
มีถั่วแดงกับคัสตาร์ด
Five hundred ten.
Thank you.
ว้า เราสั่งคัสตาร์ดไปใช่ไหมครับ เขาอุ่นให้ นี่กินข้าวแล้วนะ
อ่า no no back.
อ่า no
Thank you.
thank you มาหม่ำกู๊ดบอยกัน มาหม่ำกู๊ดบอย กู๊ดบอยหม่ำหม่ำ กู๊ดบอยหม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำเก่งมาก
ที่ชิ้นใหญ่อยู่เนี่ยร้อยเจ็ดสิบเยน
โคตรถูก อร่อยไหมหาวอ่ะ
อันนี้เขาสต็อกสต็อกไว้ไม่ค่อยร้อน
อืม
ทาโกยากิโคตรร้อน
ไม่แปลกใจทำไมกลางคืน feel like ลบแปด
มันหนาวมากเลยอะเหมือนมือจะขาด
feel like ลบสิบ หนาวว่าเราไปเดินเมื่อวานเนี่ย แล้วจริงๆถ้าเราไปเดินเมื่อวานแล้ว
อืม
หนาวอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
อืมเย็นตูด <laughs> มันก็จะนั่งเท่านั้นแหละ
ซื้อของสำหรับวัตถุดิบเย็นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนเข้าที่พักเราก็แวะถ่ายรูปไปตามลายทาง เจอที่ไหนสวยก็จอดถ่ายรูปกัน no plan แล้วค่ะทีนี้
โอ้ย
อ่าแล้วมาตาม วิวสา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ก่อนถึงที่พักเราขับผ่านยามานากะเละค่ะ ก็เลยว่าจะลงไปถ่ายรูปสักหน่อย สรุปย้อนแสงค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือหนาวมาก พอขึ้นรถค่ะ
น้องก็ลืม พ่อจ๋า เรามาหลบหนาวกันเถอะจ้ะ มันหนาวมากเลยพ่อจ๋า
เดี๋ยวกวาดด้วยนะถูด้วยนะลูก
ลูก หนาว
นี่ไงเดอะบาร์อันนี้ก็ปิดแล้วเนี่ย
หนาว
แล้วบอกเขาบ่ายสาม
เจ๊คะเหมือนบ้านเนี่ยมันเปิดไฟอยู่อะ ข้างในเนี้ย
เขาอยู่ข้างในไหม
น้องอะเห็นว่าเขาอะเปิดไฟ แต่ว่า เดี๋ยวลองไปลองนัดอ้าว booking อยู่ตรงนู้น
เข้าด้านหน้าตรงนี้ไหม
น้องว่าตรงเนี้ย
เออ
ถอดรองเท้าไว้ที่ shoes box
ถอนเท้ารองเท้า
โหถอดถุงเท้าแล้วคือ อือหือ
อืม
อือหือ อุณหภูมิภาคพื้น โอ้ยค่ะ
แล้วก็ขยะแยกขยะ
อ่าฮะ แยกขยะเนาะ โอเค
อืม
อ่ะ
โอเค
โอเค
น่าจะ
Uh, kitchen utensil, glass, um, chopstick, kitchen utensil,
เมื่อเมื่อกี้ที่ออกสีได้เลยครับ
choice, and time. Time up, close,
มี
switch,
เครื่องล้างจานด้วย
okay.
ล้างก่อนแล้วก็ไปล้างเครื่องไปล้างจาน
เลิศมาก ไม่ต้องล้างจานเอง เพราะมือแข็งแน่
ไปดูห้องกันไปไปตากผ้าเหรอ
มีเครื่องซักผ้าด้วยค่ะเจ
And three, three part. Okay.
ชั้นสอง มีกี่ห้องนอนนะ
อันนั้นได้ดีกว่า
แล้วก็มีชั้นบนอีก สองเตียง ชั้นล่างสามเตียง และวิว ฟูจิซังน้อยๆ ห้องนี้ก็สองคน ห้องนี้ ห้องนี้ก็จะสามคนนะ มีข้างล่างสอง แล้วก็ข้างบน ใช้บันไดตรงนี้ขึ้น ห้องนี้ อ๋อ ห้องนี้นอนนอนพื้น สองคน
ฮ่าฮ่าภูมิใจนำเสนอสุดๆค่ะ ห้องอาบน้ำมีออนเซ็นส่วนตัว พร้อมนอนดูวิวฟูจิ น้ำอุ่นๆ นอนแช่น้ำฟินๆ โห แล้วดูวิวดิ อะไรจะดีขนาดนั้นนะได้เวลามา unbox แล้วค่ะ
และนี่คือ
ข้างบนชั้นสอง
เสบียงทาดา
ไว้ที่ผี
ห้องนอนมีมันมีกี่ห้องอ่ะ
มีสี่ห้องค่ะเฮีย
มันจะมีห้องหนึ่งนอนได้
ว้าว
โอ้ยังมีนะคะคุณคุณบนค่ะ
my god
หอยใหญ่
หอยใหญ่ๆ
ไข่ดำไม่ใช่ไข่แดงพูดผิด
ใคร อุ้ยมีหอยด้วย เจ
เติมไม่หยุดค่ะ
เจ
เติมไม่หยุดค่ะ บายกิตินนท์
my god หมดกี่โมง
เติมไม่หยุดค่ะ
Oh my god
บายกิตินนท์
เยอะมากอ่ะ นี่คือหมดแล้วยัง
ยังค่ะ
เราจะกินกันล้างผ่านโลกเลยหรือยังไงเนี่ย
เติมอีกค่ะ
เราต้องมีหน่วยละอ่ะเดี๋ยว
เจ เนื้อ
เดี๋ยวเฮียทำให้กินให้หมดเลยนะ
ฮะ
เขามีหลักการ
เฮ้ยให้พวกอ๋อนี่
เขามีเครื่องล้างจาน
แกก็ต้องมีรหัสลับเดี๋ยว
พอยอ
เจ๊มันจะตอนกันเยอะมากโอ้ยใช่น้องมีหลักฐานทุกสิ่งอย่างนี่หมดเมื่อไหร่เจ๊เขาขายไปแล้วนะสุดอันนี้อย่างนี้หมดแล้วไม่มีค่ะโอ้อาหารอันนี้ไม่ใช่อาหารอันนี้คืออาหาร
ปีหน้า
เออเราอยู่ด้วยกัน
โอ้เมาแน่ ใช่ อันนี้มีชงสี่ อุ้ยดูกระดุย อุ้ยของใคร
ป้องถืออ่ะ
กินเลยใหญ่เกิน
อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เอางั้นให้กินดิบก่อนลองลองทานสลัดดูก่อน
หวานมาก
น่าจะได้นะ
เฮียบอกว่าไม่ช่วยก็ช่วยไปไกลๆได้ไหม
แม่ครัวเขาไปไหนแม่ครัว
คนนี้แม่ครัวอีกคนนึง นี่เจ๊กุ้งบอกว่าผักนี้อร่อยแต่
ใช่
เชฟหยก ทุกคน enjoy กับการทำอาหารมากเลยอะ
มันแรงมากเลย
ใครได้เป็นเมียเนี่ยนะโชคดีที่สุดเลย
ละเหียใจ ทำข้างวายนะคะเนี่ย
เดี๋ยวให้มันสะเด็ดน้ำก่อนถึงจะล้างเพิ่ม
อ๋อใช่
เป็นแฮทที่เนียนมาก
สามสิบบาท ไม่ถึงแต่ว่ามันบางอันมันมีเออมีบ้างบางอันที่แบบว่า
เขา
สี่จุดหนึ่งเรียนสามสิบบาทโลกสามสิบบาทโลก
ขายของรอบแรกๆในการสร้างบ้านของผมก่อน ตอนนั้นก็ตรงเนี้ยช่างบอกว่า
อะโวคาโดหอมแดง มะเขือเทศ แล้วก็แค่เลมอนนี้เหรอคะเจ
ใช่ใช่แล้วก็พริกไทยแล้วก็ปรุงให้มันเปรี้ยวนิดนึงเพราะว่ามันจะได้กินได้
อืม
แต่คือแบบว่า
อ๋อไม่เป็นไร
มีดมัน
ไม่คม
อืม
โค้กหายเย็นแล้ว ก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็น
ขอไข่เย็น เอาไปเข้าตู้เย็น
เออโชย
กวางเหรอ มันน่ารักจัง เราจะต้องลิ้มรสเนื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะรสชาติของเนื้อแท้ๆลองใช่ไหมไม่ค่ะเดี๋ยวนะ ผัดไป เอาปลาได้ไหมแต่ว่าต้องแบบไม่อันนี้มาก ไม่คนมาก สุดยอดอ่ะ อันนี้ใส่อะไรบ้างคะเกลือเกลือพริกไทยพริกไทย ดูดีเวอร์ ทำไมจะกันได้อ่ะ
ตอนนี้มันต้องมีสาลี่มีแอปเปิ้ล
อิ่มเวอร์ขอตัวไปแช่ออนเซ็นพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะคะ
มานี่ ว้าว ไปกันค่ะ หนาวมาก หนาวกว่าที่ที่มีหิมะ ฟูฟูนุ่มๆ ว้าว และประเด็นนะ อันนี้คือคลองใช่ไหม แล้วดูน้ำในคลอง <laughs>
<coughs> ไม่หรอก
เช้าวันนี้ไทยกำลังเดินไปชมวิวฟูจิค่ะ ใกล้ๆกับที่พักมีฮิราโนะบีช
จะถึงแล้วเดินมาหกร้อยห้าสิบเมตร หนาวมาก
ไม่รู้ว่ามีใครรู้สึกเหมือนกันบ้างไหมคะ มาเที่ยวฟูจิทีไรทำไมมันหนาวกว่าที่ที่มีหิมะเยอะๆ แต่ต่อให้หนาวยังไงก็ยังอยากมาซ้ำอยู่ดีค่ะ ไทยกับนัดแอบมา survey จุดถ่ายรูปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปรับพี่ๆมาถ่ายรูปกัน เมนูอาหารเช้าวันนี้ เมนูเคลียร์ตู้เย็นค่ะ วัตถุดิบเหลือจากเมื่อคืนเราต้องเคลียร์ให้หมดนะคะ จะได้ไม่ต้องแบกกลับไปด้วย
อร่อย
เอาเอาไหนดี
แดงนะน้ำเขียว แดงจางเหรอ
เอานี้ก่อนก็ได้
แดงจาง
ก่อนกลับพี่เขาออกมาส่งเลยค่ะ น่ารักมากเลย Silver Spray ที่พักดีมาก เอาจริงไม่อยากเปิดลายแทงเลยอะกลัววันหลังมันจองยาก กลับมาฮิราโนะบีชอีกรอบนะคะ พาพี่ๆมาถ่ายรูปกันค่ะ
มีคน มีคนห้าว
ไม่ไม่ไม่คือนี่ไงเพื่อนเฮีย
รู้แล้วเฮีย สู้เขาปะล่ะ
แต่แก้มไหลไปกอง
เออไหลไปตรงนู้น
จริงๆอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอัลบั้มลึก
ใต้ดินหรือเปล่า
เขาหาอยู่หากันให้ควักเลยอัลบั้มลึก
ว้า วิวเกาหลี
언제부터 네가 남자로 보여. 어느새 얼굴이 화끈거리고 행동 하나하나가 조심스러워지는데 넌 어때?
โอ้ดูดีจัง
언제부터 난 너밖에 안 보여. 어느새 내 맘을 숨길 수 없고 너의 하나하나가 사랑스러워지는데 난 어때?
Fall in love, fall in love, fall in love. 네가 날 안아준다면 Fall in love, fall in love, fall in love. 네가 내게 와준다면 얼마나 좋을까. 함께라면 그 무엇도 필요 없어.
เขาบอกว่าเขาเขาอยากไป เชียงใหม่เชียงรายเพราะว่าแบบเขามาอ่าใช
อ่าฟาร์มกาแฟ ก็เราก็แนะนำอเมซอนเนี่ยครับ
่
หัวเค็ม dark roast เขาชอบ
มัน
dark roast ญี่ปุ่น
Coffee bean Coffee bean from Amazon Forest
ไอ้กุ้งได้แนะนำเขาว่าน่ะ dark roast อ่ะบอกอเมซอนอ่ะ
กาแฟคั่วไหม
คาเฟ่
บอกว่า โรบัสต้า
คาเฟ่อเมซอน
คาเฟ่อมอนเซ
กินอเมซอนอ่ะเขาคงจึ้งอ่ะเหมือนของกูห้าแก้วกูยังไม่ได้ของเขาเลย
เครื่องช็อตเลย
เข้ม เข้มตาระเบิด เอาไว้ในรถเหรอ วัดไป
ขวดละลาย
เราใส่ในช่องฟิตบ้านเรายังไม่แข็งเลยอะ
ตกใจเลยอ่ะ ไม่น้องวางไว้ที่นี่คือ
เดี๋ยวเราจะไปวัดเจดีย์แดงกันค่ะ จุดแลนด์มาร์คที่หลายๆคนชอบไปถ่ายรูปวิวฟูจิ แล้วก็มีเจดีย์แดง หรือที่หลายๆคนเรียกว่าชูเรโตะพาโกดะ ทางขึ้นมีสองแบบนะคะ มีแบบบันไดแล้วก็เป็นทางลาด พอเราดูแล้วเราก็คิดว่าบันไดนี้จะเป็นทางลัด อยากได้การกระจัดมากกว่าระยะทาง แต่สรุปแล้วบันไดมันชันมากค่ะ ถ้าจะให้เลือกใหม่ ขอเลือกเป็นทางลาดดีกว่านะคะ
เราและจำนวนคน หมื่นแปดพันแสนล้าน เราว่าไปถ่ายตามเลค ที่ไม่มีคน จะดีกว่า
ลงมาข้างล่างมีร้านมันเผาค่ะ แล้วก็มีสมูทตี้ แต่มีทั้งสมูทตี้ร้อนแล้วก็สมูทตี้เย็น งงๆปะคะ สมูทตี้ร้อนเป็นแบบไหน พอลองสั่งมาดู มันก็เหมือนเป็นผลไม้ที่ปั่นแล้วก็ไม่เย็นค่ะ อร่อยดีอีกแบบหนึ่ง
時間は有限、短いウィーケン、ありきたりな試験捨て時にバッドエン、はたまた裏切りの恋敵、真っ逆さま拠点会のくじまたぎ、地味なやつが実はってことも騙しもバレてちゃもっとも子もない。遅れてくるヒーローの登場で口上を述べるまでがルーティン。誰もが望む決まりの展開じゃなくても人生が続く限り、ふざけた脚本家が書く本は
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จัก น่ารักเนาะ
หลังจากนี้เราจะค่อยๆขับรถกลับเข้าโตเกียวกันแล้วค่ะ
まだまだダラダラと先は長い。すびる一人の
เอาจริงๆเราชอบมากเลยนะ road trip
今は
วิวสวยตรงไหนก็แวะจอดถ่ายรูปได้
つながって
ส่วนตัวแล้วไทยชอบถ่ายรูปข้างทางมากกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาไปตามจุดเช็คอินคนมันเยอะมาก มันไม่ค่อยได้บรรยากาศ หมดแล้วค่ะ จบทริป สอง วัน หนึ่ง คืนฟูจิ เห็นฟูจิชัดแจ๋ว อาจจะมีเมฆบังไปบ้าง แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ
光景は全部嘘。心の目で見て。